สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาสอนการม้วนสายกีตาร์นะฮะ ตอนแรก เราดึงให้มันตึงเลยนะฮะให้ตรงนี้ตึงนะฮะแล้วดึงย้อนกลับมาสักกะสักเฟดหนึ่งก็ได้ครับนิดหน่อยประมาณถ้าเป็นสายบนนะฮะดึงประมาณสัก5เซนติเมตรเรากะ5เซนติเมตรนี้นะฮะแล้วก็ม้วน อันนี้คือที่ม้วนสายนะฮะ พอม้วนปั๊บ เราเอาสายที่มันม้วนไปแล้วอ่ะให้มันขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยฮะ แล้วทีนี้ก็จะมันจะม้วน เป็น ไล่ลงมาข้างล่างข้างล่างอันนี้ครับ มันก็จะเป็นม้วนสวยแล้วอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยปมมันจะ หมุนไปข้างล่างเรื่อยๆเนี่ยฮะ มันก็จะสวยละ ทีนี้ก็ พอตึงแล้วทีนี้สิ่งที่เกินมาเราก็นี่นะครับ ตัดมันทิ้งนะฮะ จะได้ไม่เกะกะตัดทิ้งเลยก็ได้ครับซื้อครีมที่มัน คมๆหน่อยโอเคครับ วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ